เมื่อในบอเลกกอะแต่ว่าฮะน้องดาน้องพี่น้องแบบว่ามีเอฟซีคนหนึ่งเนาะเราก็บเอฟซี FC ทางฝั่งไทยเนาะคนไปเห็เุเหตุอะไรอยู่ทางสหรัฐคนได้โอนเงินมาใหม่บอเลกมาซื้อเครื่องเครื่องยังอยู่เนี่ยกินเนาะมาให้น้องดา,าบอเลีกอะไมาสง่งทันทีนะเนาะน้องดารูา้สึกดีใจปะที่ผ่านมาก็เคยนี่บอกแบบว่าเขาให้เครื่องให้น้องดาบแบบนี้หรือว่าอันนี้เป็นครั้งแรกเลยเครั้งแรกเลยเนะะาะขอพทษไอ้อะไรเนี่ยไอ้เราอยู่นีแฮ พบเจในลายเดิมพบเใดใดๆก็ใจยังมีอารมณมันเป็นดีก็ให้เรามาดูให้ได้ปะได้นอนบ่เคยนะอกลับสบายดีสบายดีท่ามุสมวันนี้มาพบกับบาเล่เนาะพี่น้องวันนี้่าม้สมบาเล่ก็ได้เดินทางมาทาง บ้านน้องดาพี่น้องบ้านน้องดาซึ่งเป็นบ้านสาว,าวเล่านคนใจเบาไทยพี่น้องบ้านคันดอนเนาะทางเขากระสิประมาณนี้ทา่านผะู้ชมเนาะมือนี้เบาเลมาเนี่งในมือนี้กะคือว่าทา่านผู้ชมมีแนวมามอบให้น้องดาเนาะคือว่ามีเอฟซีทางประเทศฟั่งไทยเพื่อนเ็เบียรอยู่สหรัฐอเมริกาเนาะเพื่อนมาหมอบเงินมาใหม่เบาเลซื้อเครื่องคองเป็นเครื่องในยูนิออกินเนาะประเภทมีเพียร์ใคปลาปองเนาะเครื่องใส่ซอยในเฮือนเบาเลกะ สิไปมอบให้น้องดาเนาะท่านผู้ชมบอลเล็ก็ได้ซื้อมาพี่ที่เอาหอยแล้วนี่พี่น้องเด็กอยู่ในรถเนาะกาสีพาทุกคนไปมอบเครื่องเนาะคนละทางในคนละให้น้องดาเนาะท่านผู้ชมจะไปเบิ่งกับน้องดาสิมีความดีใจสุดเลยนี่พี่น้องที่นี่เอฟซีฝากเครื่องมาให้จังสี่เนาะพี่น้องเนาะนี่เด็กอยู่ในรถพี่น้องก็เป็นเครื่องเป็นนวดมีปลากระป๋องปลาแดกแล้วกันเครื่องใส่เนาะไปท่านผู้ชมไปตามชมกันอย่าลืมฝากกดติดตามบอลเล็กเก่าในพี่น้องทางช่องยูทูบเนาะ มาเป็นกําลังใจในการตัดคลิปต่อไปเนาะท่านผู้ชมไปเบิ่งกันเลย ท่านผู้ชมคือว่าตอนนี้บเบลล์ก็ได้เดินทางมากกับเฮือนน้องด้เลยนาะพี่น้องตามที่เอฟซีเขใหายบาเบลล์เป็นสะพานบุญมามอบเครื่องให้ในครั้งนี้เนาะพี่น้องนี่เนาะนี่ก็เป็นเฮือนของน้องดพอง้พี่น้องเนาะนี่ค่ะเฮือนใหม่เนาะแต่ว่าน้องยังบ่ทันก่อบ่ทันมีเงินพี่น้องเก็บตังคนะ์เซาไว้เนาะนี่เป็นเฮือนน้องด้ที่น้องด้ยอยู่ในปัจจุบันเนะาะท่านผู้ชมเบลล์ก็จะขึ้นไปลินเนาะไปไปเบิ่งว่าน้องด้อยู่เฮือนดูบอลเนานะก็สิอยู่อยู่ดนะอกเบลล์ก็ได้นัดต้องไว้แล้วเนาะ ไปทางผู้ชมเขาก็จะเอาเครื่องขึ้นไปให้เลยกันมาเบิ่งความในใจของน้องดาวน้องดาซีมีความหู้สึกดีใจสำได้นะพี่น้องมีเอฟซีพังไทยใจดีมอมอบให้เครื่องที่ทส่งเงินมาให้เบลล์ซือเครื่องมามอบให้น้องดาเป็นสะพานบุญในครั้งนี้นะพี่น้องเนาะไปกลับสบายดีสบายดีเอฟซี FC ทุกขันนะพี่น้องเมื่อเนี้เบลล์ซืกันจะว่าฮะน้องดาน้องพี่น้องแต่ว่ามีเอฟซีคนหนึ่งนะแล้วก็บเอฟซี FC ทางพังไทยเนาะคนไปเหิบเบียกอยู่ทางสหรัฐ เป็นไอโอนเงินมาให้เบลลีดมาสื่อเครื่องเครื่องยูนยูแนวกินเนาะมาให้น้องดา,บาเบลลีอะไรมาส่งทันทีแล้วเนาะกขอบใจลายที่ให้บเบลลีมาเป็นสะพานบุญในครั้งนี้เนะเาะขอบคุณการให้นางดาก็มีอันนี้น้ำพี่นอ้องใครมียำยอ <c oughs> อ,ยยอะีทางไวไวปะว่าเนาะไวไวได้เนาะมีไวไวแล้วก็มีป้าปองน้ำนะพี่น้องเนาะก็อยู่ในนี้หลายอย่างนี่อีซังอันนี้ มีเกลือแตงนัวปลาแดงมักเพลสไล่ยาสะหัวมีแฝบนี่ครบเลยเนาะพี่น้องนี่น้ำมันพืชนะผักเทียมปลาแดงกะปิม <c oughs> ีครบทุกอย่างเนาะน้องได้รู้สึกดีใจป่ะดีใจโอ้ที่ผ่านมาก็คเคยมี่บอกแบบว่าเขาให้เครื่องให้น้องได้แบบนี้หรือว่าอันนี้เป็นครั้งแรกเลยครั้งแรกครั้งแรกเลยเนาะแมนดีใจแห่งเนาะดีใจโอ้โน,นะนี่เนาะท่านผู้ชมมันจะเป็นมีสไลส์สบายนอกเอาไว้ ล่างถั่วไล่ปื่นเอฟสบายแล้วเนาะน้องก็ร่างเป็นอยู่ติเป็นนะ <c oughs> นี่พี่น้องเป็นสนล่ายเนาะอืมยาสะหัวสบายหายน้องด้สะหัวหัวผุ่มยังเฉดางามๆเนาะมียาสะหัวน้ำพี่น้องก็มีอันนี้น้ำมักเต็ดแอบยาสีฟันปลาแดกก็มีพี่น้องนี่ <c oughs> ปลาแดกน้ำ กะปิสบู่มีครบเลยเนาะนี่แป้งก็มีพี่น้องแป้งทูแขวซื้อให้แบบครบทุกอย่างครบระเบิน้องสิงหรือว่ายังขาดยังอีก <Okay. S 1> ครบแล้วะ <Yeah. S 1> ยังขาดแต่ผู้บ่าววะครบเลยเนาะครบอย่าเลิกได้น้องดาดีใจารเนาะ <Yeah. S 1> บาเลยก,ก็ดีใจดีใจแทนน้องดาเนาะท่านผู้ชมในการขอขอบใจอายเพื่อนเนาะที่ห้เบาเลย เราหมอะในขางนี้เนาะอันนี้ไข่ไก่หน่ภาษาบ้านนอกเขาเอื่อหน่อยยังไดเนาะไลน์จอยฮะไลน์จอยแม่นวะเม่นบัตรประเภทประปองนี่อยเลยต่างบอลเรือวาเรือมี่ื่อคือกัดมี่มี่มีแต่ประปองโอนี่ก็ประปองนี <c oughs> ่ก็ประแดกเนาะอ๋อมีแต่ไข่ไก่นี่ต่างเนาะอืม แป๊บหนึ่งมีจักปองสองสี่หกแปดสิบมีสิบปองน้องว่าไปทาแต้งนอ้องไปยังมือสาวเสืส้อเครื่องปซื้อเครื่องแม่เอ่อกลางใส่บนะ้างหรือไงไปจักอ้ายเออไปองอายเอาไปน้ำอ้ายเนาะ,ะแม่ไปใส่มือนี่เนาะเกี่ยวเขาเกี่ยวเขาแม่อยู่แม่แม่ไปเกี่ยวเขาอยู่ในบ้านไหนอยู่บ้านอยู่บ้านนี่บม่รู้ว่าอยู่บ้านอื่นอยู่บ้านนี่เออขนาดของเนี่ย ย่างวันทะเลาะป่ะขี่รถมาคอับหอนขนาดขอกิน,นหนักเลยเด้อหนักเย็นเย็นสิเนาะมาลินบาดน้องดาน้องมือนีมาหมอบเครื่องไหนเพิ่น,นพักน้องดาปลูกลง่ายหรือปะญ่ใหญ่ลยไร อียังฟักอดีวอี่างไรเว้ยอดีวย <directamente> ังไงอดีวพลึงใหญ่หลอวะไอ้ว่าลีว่ามีเสืออดีวพลึงสมมติว <buying> ่ามีผู้บ่าวมาขอน้องเนี่ยน้องสิเอาเอาเอาลีบไปเลี้ยงวันนี้เละ มีผู้บ่าวทางฝั่งไทยในใจของเนาะกันนะหรือว่าหรือว่ายังสิาทธาตามพ่อแม่ก่อนตกลงกันก่อนเนี่ยได้ถามพ่อแม่ก่อนอ๋อถามพ่อแม่ก่อนเนาะยังบ่มั่นใจเนะาะแต่ว่าน้องนี่เอา้าเนาะ,ะนี่แหละ FC บ่าวฟังไทยเพิ่นฝากมาให้ผู้นี้แหละเพิ่นว่าอยากมาขอน้องอะนะ ไอ้บอกน้ำพ่อแม่แนะ่เดี๋ยวเดี๋ยวอีพีหน,านา้าเราตามสุสมบราเลยสิมาเฮ็ดคลิปน้ำพ่อแม่ของน้องด่าแล้วก็น้องด่าเรา,ามาทำว่า้ามีลูกเคยทางฝั่งไทยอยากมาคอนี่ได้บอขาจาสิตอรหับก่อนเนาะสิษหับได้บอลูกเคยทางฝั่งไทยเนาะหรือว่าขับแต่เฉพาะลูกเคยฝั่งลาวนะพี่น้องเนาะประมาณนี้น้องได้พูดไทยน้องมาหย่านป่บมาหย่านบ่ะ ตามสเปคของน้องมักผู้ใส่อายุยจักปีขึ้นไปแมนขึ้นไปประมาณประมาณจักปีสามสิบสามสิบสีบ่สิบสามสิบสี่สิบก็ได้น้อห้าสิบก็ได้ปะได้เนะาะ,ะ,นอ,ะอืหนะพี่น้อง <c oughs> อือปลาแดงนี่ตาแส็บต้มหงสนะแสบ็บได้นา้อ มีครบเลยเดือดเื่องนี่ยนะลองเบิ่งบ่อยากลองเบิ่งลองเบิ่งก่อนเนาะลองเบิ่งเนาะถ้าน้องยังได้ได้ยังบ่ครบกเบลีเดี๋ยวคลิปหน้าเบลีอีซื้อให้ลองเบิ่งก่อนเนาะอ๋อนี่พี่น้องบบลีซื้อมาให้มักเพชรมักเพชรภาษาบ้านน้องคืออะไรฮะเปริดปริดเปริดปริดปริดละเปริดเปริดเปริดเนาะ นีม่มีมังคุดน้ำพี่น้องกะ,กะปิดาเรือใบนี่ยาสีฟันดอกบัวคู่รอดหนึ่งกับแพ้งเติบเด่นีะได้เลยพี่น้องซนะะได้ซื้ออะไรเสหาว่าเสหาพันธพี่น้องเสหาพันกะเกือบพอดร้อยบาทนะเนาะเกือบพอดร้อยประมาณซะได้วะ แมนห้าสิบบาทพี่เนาห้าสิบบาทแ้วก็มีอันนี้น้ำน้ำมันน้ำมันอีส้างว่น้ำมันพืชพี่นนองเนาะเอาไว้ถอดไข่เหนือเห็ดเห็ดในอื่นกระด่ายนนองเนาะมีสบู่รักรักเธอมีแฟบน้ำ ในการคล้องล่างถวยนี่ซื้อมากเดบครบเลยเนาะนอันเท่าไหร่ละโกอันละหกพันหกพันเมาหกพันดื่ม้าห้าพันพี่นาะอันอันละ 5. มืดแล้วเนาะพี่นะ้องทำู้สมบาวเลยกับได้มาเหมาะทางพิธีย่มห้อยแล้วนะพี่นะ้องคนเนิงกาขอบใจนะพี่นะ้องขอบใจทางอิฟซีจาก พอดีพังไถ่เนาะคุณเพดเวียอยู่สหรัฐได้คุณเงินมาให้เบาเล่เนาะเป็นจำนวน2,000บาทเนาะแต่ว่า EP ต่อไปเบาเล่สิเฮ็ดเป็น EP มอบเงินมาให้น้องดาเนาะแต่ว่า EP นี้มามอบเครื่องก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะก็ขอบใจหลายไอ้ไอ้ายอยู่นี่มีแหง้งผมเจ็บอยูา่างไรขอบใครจะมีเด้ออ,ดอ้ายเด้อเอ้าฟอนฟอนอ้ายแล้วไงไอ้ายเราอยู่นี่มีแหง้ง <laughs> ขอบใจเลายๆเด้อผมเจ็บใจใดๆอบใจยิ่งอันยามันคนยืนก็ให้เราไม่รู้ไอ้ปะไอ้น้องเราะเคยเนาะน้องก็ว่าทิธาอยากเป็นเคยเล้ากะสู้ๆด้วไอ้เลยสู้ๆด้เยน้องทุกผู้ชมก็มีอย่างไรเนาะสำหรับคินนี้บาเล็กขอกล่าวคำบาสบายดีสบายดีบ๊ายบายเอฟซีเน่บ๊ายบาย